นี่คือดอก Desert Daisy Flower ดอกไม้ที่อยู่กับพื้นดินคู่เคียงกับดอกไม้ป่าที่เรียกว่า Bristol Bush ดอกไม้นี้ก็จะอยู่ต่ำกว่า Bristol Bush ซึ่ง Bristol Bush เป็นกอสูง แต่ Desert Daisy นี่จะเป็นต้นไม้เล็กๆอยู่กับพื้นสูงไม่เกินสามฟีต แล้วก็ดอกไม้ชนิดนี้ก็จะกระจายอยู่ทั่วๆไปในทุ่งทะเลทรายอันกว้างใหญ่ก็จะมีดอกไม้ป่าชนิดนี้ขึ้นอยู่เป็นเหมือน ground carpet คือเป็นเหมือนพรมของทะเลทรายในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไป นี่เราจะเห็นในที่ต่างๆก็จะมีดอก Desert Daisy ขึ้นอยู่เคียงคู่กับดอกไม้ป่า Bristol Bush ซึ่งกำลังจะออกดอกในอีกไม่ช้านี้ นี่คือดอกไม้ที่ออกอยู่ทั่วๆไปที่จะเห็นเป็นสีเหลืองเล็กๆอยู่ข้างใต้พรมดอก Bristol Bush นี่คือส่วนที่อีกไม่ช้านี้จะเห็นความสีเหลืองอร่ามของ Bristol Bush คู่กับดอก Desert Daisy ซึ่งในช่วงนี้ก็กำลังจะออกช่อชูชันเต็มที่เคียงคู่กันไป นี่คือมุมอีกหลายๆมุมของทุ่งทะเลทราย Desert Hot Spring แล้วก็ Palm Springs พร้อมทั้งบริเวณเมือง Whitewater เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้เห็นทุ่งสีเหลืองก็จะได้เห็นดอกไม้นี้ขึ้นก่อนล่วงหน้า แล้วก็เป็นวิวเป็นส่วนที่น่าชื่นชมน่ามองอีกหลายๆมุมมองอีกหลายๆจุดของดอกไม้เดซี่ซึ่งกำลังเจริญ งอกงามกำลัง ออกดอกสวยงาม ในท้องทุ่งทะเลทราย ที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ ที่เราเห็นก็คือ Desert Daisy Flower ก็เป็นดอกไม้ ที่กำลัง ออกดอกตามพื้นดิน ในทุ่งทะเลทรายตอนนี้ ลม อ่อนๆเบาๆ แต่ดอก เดซี่ Desert Daisy ก็ กำลัง งดงาม สวยงาม กระจายไป เต็มไปหมดนี่เราจะเห็น ทั่วๆไปตอนนี้กำลังออกดอก อากาศดี แสงแดดดี ทำให้ เห็นความงามของดอกเดซี่ ซึ่ง ถือว่า เป็นช่วงที่กำลังงดงาม มากในช่วงนี้ เราจะเห็นดอกเดซี่กระจาย อยู่คู่กัน ใกล้ๆกับดอก บิสซันบูธ พุ่มเดซันบูธ นี่ก็ เห็นเป็นทุ่งอันกว้างใหญ่ ความ สวยงาม ของพื้นดิน ก็จะมี ดอกไม้ชนิดนี้ Desert Daisy ขึ้น อยู่ทั่วๆไป ก็กระจายอยู่ตาม ท้อง ทุ่ง ทะเลทรายซึ่งตอนนี้เมื่อถูกน้ำทำให้ มีหญ้า เกิดขึ้นเยอะเยอะแยะมากมายเต็มทั่วท้องทุ่ง อย่างที่เห็นอยู่ในข้างหน้าของเรา ก็เป็นทุ่งอันสีเขียว แล้วก็มี ดอก เดซี่เหลืองทั่วไป ก็ยังพอมีสโนว์ ที่เทือกเขาบิ๊กแบร์อยู่บ้าง นี่ก็คือ ส่วน ที่พอจะเห็น ดอกเดซี่ก็ น่ารักกระจายอยู่ตามพื้นดิน มันให้เห็นอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือ ดอกเดซี่ที่ เจอลมต้องลมเข้ามา เราก็จะเห็น มากมายกำลังออกดอกด้วย กำลัง บานด้วย เป็นตุ่มบาน เยอะแยะตาม ท้อง ทุ่งตามท้องใกล้ๆกับถนนตามขอบถนนก็จะมีดอกนี้ มากมายเช่นกัน